ทางกองละคร Dare to Love ให้รักพิพากษาเขาก็จัดให้นะคะ ซึ่งนำทีมโดยแม่หนูสวงสุดา แล้วก็ กองทัพพีคนะคะ ได้ยกเค้กของขวัญมาเซอร์ไพรส์พร้อมดอกไม้ช่อโต แล้วก็เบลล่าเองขอพรไว้หนึ่งอย่างด้วยกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรไปฟังกันค่ะ
ขอได้แต่ให้ ละครดังๆมีแต่คนชื่นชอบค่ะ
ค่ะส่วนบรรยากาศงานเลี้ยงนะคะ ก็เรียกว่าอบอุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ นักแสดงเนี่ยมากันเกือบครบทีมนะคะ นอกจากเบลล่ากองทัพพีคแล้วก็ยังพี่อู๋ธนากรพิงกี้สาวิกา มีน้ำฟ้า มีเค้กณัฐวัฒน์ด้วยนะคะ แล้วอีกมากมายเลยทีเดียวสำหรับละครเรื่องนี้ถ่ายทำกันมาประมาณ 1 ปีค่ะ ทั้งผู้จัดคือพี่ต้นณัฐนนท์แล้วก็ทีมนักแสดงบอกว่าถ่ายทำกันท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทายการทำงานมากๆค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของใครหลาย ๆ คนที่ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำด้วย
เราไป PP ตอนฝนตกเราถ่ายกรุงเทพตอนมี PM 2.5 เราถ่ายไปบทก็มาไป
โควิดมาโดยตลอดทั้งเรื่อง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่รับบทเป็นทนายค่ะ แล้วก็คือต้องขึ้นว่าความจริงบทก็จะยาวค่อนข้างจะแบบว่าฝึกสมอง เพราะมันยาวแล้วมันต้องถ่ายอย่างต่อเนื่อง
เป็นละครที่รวมหลาย generation
ผมว่าดีตรงที่เราก็จะได้รู้ข้อกฎหมายหลาย ๆ ข้อนะครับสำหรับชีวิตประจำวันที่จะได้เอาไปใช้
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คนที่รักเด็กมีความหวัง และคนที่รักคนแก่ไม่ต้องอายครับ
มีอะไรอีกครั้งแรก ผมบอกได้คำเดียวว่าตอนนี้พีคเป็นหนุ่มแล้ว
อยากรู้ว่าหนุ่มยังไงติดตามชม